สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้เช้าเจยบ้านหัวหน้าพาเลาะพามาบ้านคณาตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะเด้อ อี พี สี่ณบ้านคณา มา ลุยอีกเบิ่งค่ะลองเบิ่งสิหมานบ่ไป
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านครับผมสวัสดี วันที่เก้าครับผมมิถุนา หกหก เห็ดเผิงหวานครับ
ปาด หวานทองเหลือง ปืด นี่ อืม น่ะอืม
เห็ดแดงครับ
คอแดง อืม
มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้
คนสิไปผู้แหละจะรัด
ตอนแรกว่าสิไป หนองฮีร้อยเอ็ด มื้อนี้ทีมงานว่าอยากมาพี่ก็เลย
อืม
มาพี่ครับเพราะว่าหนองฮีนี่บ่ทันได้มั่นใจว่าเห็ดออกหรือบ่ออกนะแต่ว่าแฟนคลับคอมเมนต์บอกอยู่
อืม
ครับมัน
ดูข่าวในเด้อค่ะ
บ่ทันได้มั่นใจครับหนองฮีดูอึ่ง หันออกแล้วก็จังไดก็คอมเมนต์บอกอีกคลิปนี้เด้อครับเด้อ
น้องฮีดูอึ่งร้อยเอ็ดเป่งดอกงามๆค่ะพี่น้อง
เห็ดดินครับ
เห็ดขาวดินเห็ดข้าวแป้ง เห็ดแป้ง
เห็ดหลังแหล่ครับ มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่
โอ้ยข้าวแป้งนี่แหละแซ่บ น้อยโพดอุ้ยขาวจานผ่านเลย อุ้ย นั่น อาดนี่คือดอก
บ่ได้เห็ดละโงกเป็นหมู่คือเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ขอให้ได้บายเห็ดนำเพิ่นก็พอแล้ว
อืมก็มีแห้ง ตามที่บ้านเฮามีนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย มัน อันนี้เนาะหายทางไหน
นี่เด้
ก็พ่อ
มันก็คือว่าล่ะพี่น้องพื้นที่แต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันนั่นนะเฮาสิไปแบบ
พ่อก็จังพ่อ
อยากให้มีคือเพิ่นมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะมันก็ ก็เข้าใจอยู่ครับตามพื้นที่ครับเท่าที่มีครับ
เฮาก็อยากบ่ายอยู่นั่นแหละ
แม่น อันนี้ก็บ่แม่นว่ามาไกลเดะมาไกลอยู่เดะนี่
ร้อยกว่ากิโลเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
ร้อยยี่สิบห้ากิโล
อืมมื้ออื่นอาจสิหันหันอวยทางใหม่ครับ บ่แน่อาจสิไปร้อยเอ็ดจั่งซี้นะ
<laughs> นี่ได้เฮ็ดเครื่องกระตาล่ะหักบ่ได้ทายปานใด
บ่ค่อยได้ถ่ายครับ
อืม งาม ตาเฉพาะ สวยๆดอกงาม
กอแดงครับ
อยากพอจังสีนะ
อ่ะ
ทานหูคืนก็เอาเลย
นี่ขอให้เต็มตาครับ
เละทานโบเป็นมือเลย
นี่ครับเห็ดหลังแหล่นี่เห็ดหลังแหล่ของบ้านคะนาบ้านจรัสสิเป็นแบบนี้ครับ
นี่
นี่ โดยเฉพาะบ้านจรัสนี่
หาของคอยดอกมันน้อย
ออกนี่เต็มพื้นดินเลยล่ะครับ กอแดง คอยมีเห็ดเก็บครับพี่น้อง
อันไงทานลัง
จะไปซีเรียสกับเห็ด <laughs> คอยใบเห็ดน้ำมูนั่นเอาไว้ก่อนครับคิดว่าต้องได้ใบเห็ดก่อน นี่ครับทีมงานเป็นยังไงป้าว่อน
เก็บบริยมวนเลย
น่าจะเอาหลายกว่าหมูเด้อศาสนาหมูป้า
เขาเดียวเองพี่น้อง
อือ
ไอ้แก้งไงล่ะ
กินบ่ได้เด้นี่ป้า
เออ
ต้องเอามาใส่กับตาของผม <laughs> นี่แหละครับหมานหมานกว่าหมูเด้นี่ป้าว่อนนี่ นี่ เห็ดดินครับดอกงามๆนี่
ไม่
อันนี้เกิดพิษรูปครับ
โงกขาวดง ดอกหนึ่ง เห็นเขาหมูมันไปละแหละเห็นห้อยเขาปาดขา ปาด คือบ่ได้ใบเป็นแถวเป็น เหงาคือเขาเนาะ
กอเขียวครับ
โอ้พ่อเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดนักกกใหม่คือกาบอีหยังกาบพ่อเล็ก
นะ
พ่อเล็ก
ไม่ ได้ตัวไหนโอ้เห็ดขี้เถ้าครับ
โอ้นี่แสบหวาน
ของแสบของหวานครับพี่น้อง
ตุ้มนี่นี่นี่ป้า
งาม
นั่นนั่นนั่นสองสามตุ้ม
นี่ ถ้าแม่นหมานกว่าหมูอีหลีเนาะปอว่อนนี่
ว่าแต่ถูเอาเหล็ก
เออ
ให้มันอ้อมโพดไปหยัง
อบตเหมียวเป็นจังไหนเนาะนี่เนาะ
ในเฮ็ดเพิงขมมาแต่เออเบิดบางมาแต่เฮ็ดหวาน
ตาดีนะคะ
อุ้ยทำไมได้เห็ดสวยจังไหนดูสิแซ่บเลยนี่
แซ่บครับหวานแซ่บเลยเหรอเห็ดละโงกเอิ้นเห็ดอันเขาขี้เถ้า
เฮ็ดขี้เถ้า
เห็ดดินครับ
ไปเอาไป อึ๊บ ค่ะ ค่ะกุ๊กใหม่ กุ๊กไหล เดี๋ยวเด้อเก็บดอกตูมก่อน เดี๋ยวให้ดุดไปก่อน
เน้นความขาวครับ
เฮ็ดเพิงขี้เถ้าคือเขาอ่อน
เอ้ยเออเออ
อ่ะเอาเลย พอได้แกงครับ หาแตะบกบวบแล้วตื้มใส่กันมัน
หวานโพด
โอ้ยมันหวานจ่วยเปียง
ใช่ โอ้ย โทรศัพท์อีกเครื่องลน มุน เห็ดโบราณเขาว่าได เอา
เอา
เก็บเก็บป้าเก็บ
เก็บเอาเลยเก็บเอาเลยพี่ใต้ใบไม้เต็มเลยพี่
มันบ่พอได้ตาบ่
เรื่องในแกงในแกงแท้
หอมเห็ดไข่มาแต่ใส่เนาะ
พี่ พี่ใต้ใบไม้พี่
อืม
ดอกกำลังงามครับ
ยังวะ มาเด้อป้าสาย
น่ะ ป้าเหมียวเห็นบ่ พี่พี่
โอ้
ปุ่นอุ้ย
ดอกตู ปีนแผ่นดินขึ้นด้วย ปีน
พี่
ไหน
ขอให้ได้เห็ดแม่นบ่
เดี๋ยวถ่าแน่
มาเร็ว
กล่องถ่าแน่
ๆเห็นบ่ พี่พี่ป้าเหมียวข้างหน้าพี่
โอ้เขาเคลียร์เอาเรื่อยๆซ่าๆไม่สิแตก
แมนค่อยๆไป
ข้าว
ไหนโอ้ยยังเก็บอยู่อาย
นะ
ไหน นี่ก็ได้ตัดขาอยู่ โอ้ย ค่อยๆเปิดเอาปะ
ซ่า
ค่อยๆค่อยๆซ่าๆพะนะเพิ่นเห็นแล้วเงียบกิ๊บเลยว่าหันแตกสวดสวดอยู่
เขาไปเบิดแล้วเนาะ
อืมค่อยๆเปิดป้าค่อยๆเปิดบ่ใส่ถุงมือแน่เนาะ
โอ้ยก็ยังว่าเอาปงไว้อยู่ในเตียงหนู เอาไว้ให้เตียงตีใส่
มาเลยเรียงหน้ากระดานหาเลยครับ
นี่
อืม นี่
เฮ็ดนี่แก้เขตเนาะเป็นไง
แสบตัวเนาะ
อู้
อัปเดตเหตุการณ์เห็ดคะน้าเด้อพี่น้อง ร่อยหรอแล้วครับ
บางจุดบางพื้นที่ คนคนเขาไปเลิกๆได้นะ
แมนร่อยหรอแล้วก็สิฮู้จักแน่แต่ว่าอั่นผู้เพิ่นฮู้จักป่าอีหลี ไปเฉพาะหม่องอีหลีจังสิได้เห็ดครับ หม่องทั่วไปนี่คือร่อยหรอแล้ว
ที่ได้อยู่เฮ็ดทาน
แม่น
แบกทานอ้อมโคก
อืม
แบกไปเฮ็ดทานออกโคก
นี่ เก็บเรียงหน้ากระดานมาเลย
มันมันเผาหนองมันเผา มันบ่เอา
ขาวบ่ งามบ่กระตา
เอาเลยงาม แจ้งจ้างปางปันเปิดไฟแสงนีออน
อุ้ย งาม หลังแหล่ อืม เดี๋ยวถ่ายในที่ละกล่อง กล่องเบิ่งคนตัดขากันยังเอาเอาสันมีดตัดอุ้ยกล่อง
ทั้ง ทั้ง ทั้งทั้งสายเขา
ซ้ายเข่าผู้แน่ก็เว้าแอบแอบแอบอยู่เดียวนี่
เอา
ดอก ตูมดอกตูม เห็ดหลังแหล่
เห็ดหลังแหล่เห็ดนาแหล่ครับ
เห็ดกลีบ เฮ้ย
เสร็จละ
พี่ อืม
นี่ สิต่างกันกับอันเห็ดบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
อืม บ้านเฮาใดเออเอออ้อมโพดอยู่บนพอดีเต็มตาอยู่บนนี้
เต็มโพนเลย
ปากเขียนละขาดสิได้ยินพี่
เอาเห็ดอันไหนก็ดีหมดนั่นแหละครับพี่น้องขอให้ได้บายเห็ดน้ำเพิ่นขอให้ได้น่ะนะ
เย่ แมน
อืม อันบ่ได้นั่นจังจังสิเรื่องใหญ่
แมนเอาวีดกันบ่ได้เฮ็ดนี่อุ้ย เนี่ย ปากก็บ่ออกเกือบกะนัก
อืม ว่าแล้ว
เกือบกะ กัดเท้า
แต่อยากวื้อทิ่มพุ่นแล้ว
มา
ไป
จังสีแค่นี้ เป็นเปลืองแล้วนะจ๊ะ
นี่ ย้ายพิกัดเลยเด้อพี่น้องท่านใดสิมาบ้านคะนา
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเลยไปยับยับ
บ่แม่นบ่แม่นเสาเจยบ่แม่นเสาเจยหล่อตัวใด
ยับไปพุ่นอันนี้เรื่องจริงครับ
มัน บ่ค่อยมีแล้ว
บ่ตัวครับ
คันได้อยู่เฮ็ดทาน
มีข่าวอีหยังก็บอกแจ้งบอกพี่น้องครับ หันบ่มีก็คือว่าบ่มีหันมีก็บอกว่ามีครับ
นี่มันก็พอได้เล่มหักมัน
แม่นมันเล่มแต่ว่ามันต้องย่างเมื่อยเด้ล่ะหั่นคะน้ามันบ่คือจังป่าแถวบ้านเฮา
เพราะว่าปลาของกวางใหญ่ไพศาล
แม่นครับ
เห็นเก็บเก็บในคลิปนี้ก็ ถ่ายแต่ต้นเก็บมันแหละ
ครับผมตอนย่างบ่ได้ถ่ายครับหันตอนย่างถ่ายนี่ห้าชั่วโมงก็เอาบ่อยู่
บ่ถึง อย่างไรก็ชั่วโมงกว่า สองชั่วโมงประมาณนั้นแหละอ้าย อืมนี่จังสีแค่นี้ ไป อืม
นี่นี่ครับ
นี่แหละสิ่งที่ต้องอย่าเพิ่งไป
ลักษณะแตกต่างกันเด้อแตกต่างกันกับป่าแถวบ้านเฮา
ไต่ข้างก่อน ว่าถอยไต่ข้าง ถอยก็ไต่ข้าง นี่ นี่ ดอกตูม
เห็ดหน้าแร่หรือเห็ดหลังแร่นั่นแหละครับ ลักษณะป่าเห็ดดงดิบก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ
สีมันก็สี
เห็ดป่าดงดิบ
พี่ เห็ดใจ
เห็ดหยังเลย
เอ๊ะถึงหวาน
เห็ดผึ้งหวานครับ
เอ้าโอ้ยเห็ด
เฮ้ย มันบ่แม่น
เห็ดหาด
เห็ดหาดเห็ดหยางอุ้ย
เห็ดหาดย่าง
จังซั่นว่า
อันนี้เห็ดหนึ่ง
กินกินกินได้เด้อครับแต่ว่า นิยมกินเป็นส่วนหน่อย
พี่
ของแท้บ่มันนี่
อืม บ่บ่พึ่งแต่หลังแหละ
หนังแลครับ
แซ่บ
บ่ว่าแล้ว
อันนี้อันนี้เห็ดเขาน้ำยาข้าวปุ้นได้
แม่นครับเฮ็ดได้เฮ็ดได้
เห็ดกลีบนี่
อุ้ย
หยังอะ
บ่แล้วบ่แน่ดิ
เป็นหยัง
น้ำยาข้าวปุ้น
บ่มัน
นะ
<laughs>
โอ้ อยากก็อยากถิ่มมือซื้อระวางซั่น
มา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 พี่มา
บ่ทันเบิดอยู่ติ โพนเก่านี่ล่ะพี่น้องเอาบ่ทันเบิดอยู่ครับ เลาะมึงดีๆก่อน เพราะว่าบางดอกเพิ่นก็ซ่อนอยู่ในใบไม้
ยังอันนี้ พี่ผูนยังมีอีกเด้อ
มา
พี่
ไปไป อ้าว
อ้ายมาใส่ก่อน
ไปติ
เจ้าเหยียบอีหยังโอ้
บ่ได้เหยียบ เห็ดเผิงครับ โอ้เห็ดทาน พี่ดอกหนึง เห็ดเผิงพะนะ
เอาไปฝากยายจัก ห่วย
อืมเผิงหวานครับ
อืม อืม
เห็ดเผิงเขาดง
อืมจังไดจัง ปีนี้จังไดจังหน่อยแท้ก็คิดเห็นปีแรกดิ มาเก็บเดือนเมษาพี่
อุ้ยพี่ดอกหนึง
นะมาเก็บเดือนเมษาพี่น้องเอ้ยหยาดไอายเสืดจนว่าเมื่อย
หอบเอาว่าซั่น
อืม
มามามาเทื่อแรกก็ยังสงสัยอยู่ดิเห็ดอีหยังเห็ดอีหยังพะนะว่า
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังพุ่นล่ะ
กันนิกา
ดำๆบ่อยากได้บัดพ่อได้พ่อ
กันนิกาว่าเห็ดอันนี้แซ่บแห้งพะนะว่า
บัดพ่อได้ละตามหาเลยตามล่าหน่อย สาดหน่อย นี่ขาวน้อย
โอ้ขอหน่อยครับ
เหลือน้ำทางยางดอกหนึ่ง
เห็ดหยังล่ะโอ้ยเผิงหวาน ครับ ครับผมแป๊บหนึ่งเก็บเห็ดก่อน
อุ้ยพี่น้อง
หาย
ไข่ละโงกขาว
อุ้ย
อย่าปาก
นะ
เออ
ไข่ห่าน
เดี๋ยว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 นี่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  อืม
เฮ้ย อุ้ย
ปาด
เฮ้ย ไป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  นำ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 พี่น้อง เป็นสายเลยครับ
อืม
ใครเห็นละโงกขาวครับพี่น้อง ละโงกดงนั่นละ
ขอดู
อี งามเนาะ
อืม นี่
เออเออทาเนี่ย
เบิ่งแล้วเพราะว่าใบแล้วหูว่าเป็นละโงกขาวดงซั่วเพราะว่าบางทีเอา มันเบ้านำ มันเบ้า
แมนแมนแมนไป
โอ้ยแม่ใหญ่มัน
อุ้ย
ใส่ตาแป๊บๆนึง
ของแท้และของแท้แน่นอน ป๊า
ปาดพี่น้อง
ดเป็น เป็นอย่างบุญครับที่ได้มาพ้อ
อืมพอเป็นสายแต่บ่ทันเสียกออกอืม
อย่าว่าเสียด
<laughs> บ่ทันตูน
บ่ทันแย้ม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่มือก่อนอ้ายใส่มือเจ้านี่ นี่ไข่ไงนี่
ใส่
นี่
เอาเห็นแล้ว
ปาด เดี๋ยวเดี๋ยว
อี เดี๋ยวตะไคร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วพี่น้อง
เจ็ดแล้ว
อย่าเหยียบเด้อ
แปด
แปด
แปดใครล่ะ อืม
เอาฟังนี่ก่อน
แต่มันดินอุ้ยขันแม่นอันนี้ตูตูนออกคือสิงาม
เก้า สิบครับสิบ
สิบอุ้ ย เดี๋ยวนะ
โอ้ย
โอ้ ยมีเมใหญ่มันนำตัวนี้
หักไหมหักไหม หักไหม เออ สิบเอ็ดสิบสองครับ
ยังยังเด้ออยู่น้ำดากอยู่ พี่อยู่ทั้งพี่
เฮ้ ใส่
พี่
สิบสามดอกครับพี่น้อง
อืม
โอ้ยสิบสามไข่ไหมล่ะ
อืมอืม
เอาได้เอาได้
โอ้ยสั่นสั่นสั่น
สุดยอด
มานี่
มานี่
เฮ็ดเปิ่งเขากำ
ละโงกเรามาเขากำครับ
ปาดเสียบนี่สิ่ง
เฮ็ดเผิงเขากำนี่สุดยอด
สิ่งที่ตามหาคือกัน อืม เหล่เนี่ยสัตว์เนี่ย
งามงามคุณ
เดี๋ยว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  พี่อุ้ยหัวหาย
อ
หัว
ี คุณคุณคุณ
อุ้ย ตาช็อตแล้วนะ อ๋ออันนี้สงสัยจะเป็นผมดงค่ะพี่น้องนี่
แม่นแม่น
แม่นแม่นนี่ ก็เป็นหยังเขามีถุงพลาสติกแยก อืม ไว้ไปต้มใส่ล่างจืด
ต้มหลายน้ำเอาครับ
แม่น
นี่
ดอกกำลังงาม
ต้มจากสามสี่น้ำเอาครับพี่น้อง
ๆพูดพูดพูดดอกงามงาม
ใส่
นี่เละๆเลย นี่
เอาทั่วจงไว้เฮ็ดหยัง
บ่ได้จุงนะ
พูนพูน
โอ้ย
ดอกงามแม่พี่น้องบ่เอาก็จักจังใด
ปลา อืม
ต้มหลายน้ำความขมเพิ่นก็สิลดลงหลายคือกันล่ะครับ
แม่น
ต้มโดนต้มหลายน้ำเอา
อันนี้แม่โพ ฮืด พูด ฮืดงามงาม อืม
นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
อ๋อ
หยุมเอาหยุมเอาเลยพี่น้อง
หัวมันสิหล่นต้องค่อยๆนะคือกัน อืมไข่เห็ดละโงกขาว
นี่ไข่ไงครับมัน
อืม
ห้อยเพิ่นเอาดอกบานไปแล้ว
แมน ตัวนี้มันกำลังดันดินขึ้นเขาดู นี่อันนี้ฟอง อืม นี่ พูดก็ต้องพูดอืมบ่เห็นง่ายๆเด้นี่
บ่เห็นง่ายๆครับ
มันดำ อาดแดงชี่ค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวเด้ออย่าพึ่ง เดี๋ยว สิเห็นหงได้จังได้เบิ่ง เฮ็ดผึ่งเขาเด้นี่พี่น้อง โอ้ยขาเพิ่น เหี่ยวแท้ตกมาปีนี้ พี่สาด
แม่นบ่นั่น
ไหน
ดำๆนั่น
บ่แม่น
น่ะ
มาพี่นี่
อืม
อืม
เห็ดหน้าแร่ครับผม อืม เพิ่งเขากำครับถ้าสาวเจอบ่ไหวดอกผมเก็บก่อน อืมอีกดอกนึงครับพี่น้องเพิ่งเขากำไม่ขมครับแซ่บ กรุบกรุบ
ถึงดง โอเค
เอาเบิดแล้วครับพี่น้อง ว่าถ้าเฮาเอาไปเฮ็ดถึกวิธี ก็กินแซ่บคือกัน ต้มใส่ใบล่างจืดจากสามน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ใบล่างจืดใบบักซีดา
แม่นครับจากสามน้ำสี่น้ำ
หรือว่าก้านกล้วย
บ่มีเปื่อยครับ
อืมเฮ็ด
เห็ดชนิดนี้
บ่บ่บ่เปื่อย
นี่หวานครับข้าวดง
อันนี้ก็ตอง
อันนี้
โอ้อยู่นำกัน ตองทองขาว
<laughs> ใช่ล่ะ
นี่
โอ้พี่ นี่ข้าวดง นี่ก็ข้าวดง
ใส่
นี่เด้
อ๋อนี่ไง เนี่ยอุ้ยดอกหน่อย
ใส่
นี่
เอาเอาเบิดนั่นล่ะของเสีย เห็ดพึ่งข้าวดงครับ หาเห็ดมื้อนี้ก็หมานไผหมานมันอีหลีพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เต็มตาบางคนก็พูนตาบางคนก็ได้แกงน้อยจังซี่
ได้ค่ะ โอ้อันนี้มานี่เปลี่ยนโซนได้นี่ค่ะพี่น้อง
แม่นครับเปลี่ยนโซน
เดี๋ยวสิว่าเอ้าบัดที่เขาเจอไปคือจังไดเฮ็ด
ลงมาโซนไฮมันครับ
เขาเจอกัน เลาะเลาะหลายโซนเลาะสามโซนแล้ว
โซนต่ำ
เลาะสามโซน นี่ว่ะ
ต้องขยันเลาะครับจังซั่นบ่ได้ครับพี่น้อง
เข้ากลำ
ดอกน้อยเนาะปีนี้เนาะ ถ้าทุกเทื่อดอกตูมก็ซ้ำกำปั้นพุ่นนี้พี่น้อง
อืม นี่ดอก สวย มาพี่อีก
อืม เอาไปแกงเผ็ด
ใส่น้องใหม่ก็ได้
แกงกะทิแกงใส่หน่อไม้จังสิ นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ
นาแลทางนี้คือนาแลบ้านเฮาเลยนาแลทางนี้ เอ้ย อืมบ่มีอีกติ
เบิดแล้ว <laughs> มีสำนี
ได้เลย
ว่ามันเบิดแล้วไหม ผมดงครับผม เพิ่งหวานครับ
โอ้ยเหลื่อมแดด โอ้เฮ็ดผึ่ง
อ่ะ
อืมคือมืดแท้
เพิ่งหวานครับ
โอ้
อุ้ยเข่าดง ของแซ่บ โอ้ตาดอกก็ได้ดอก
เสียดาย
<laughs>
อืม
ของหายากครับ ฮะ อวย
โอ้ยแล้วค่ะ
<laughs> อวยแล้วครับอ่ะรอสรุปยอดครับผม โอ้ เมื่อยเลยเนาะ
เพราะว่าเขาเจอกินเอาเขาเนี่ยจอยแข็งเนาะ ตึงแล้วได้ปะ
ฮะ
สรุปยอดมื้อนี้กะ
สรุปยอดครับ
ว่าแต่สิบ่หมานกะหมานเติบอยู่เบิ่งไข่ อันนี้เฮ็ดขมดงก็อันนี้ไป นี่มันหมาน
อ่ะ
ไปแล้วค่ะไปเฮือนแล้วลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ อี พี สี่ที่บ้านคนาตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ
นี่ครับงามครับ
ไป หมาน ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามาเป็นกำลังใจมาดูมาหมุนน้ำเช้าเจอด้วยค่ะเด้อ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ